สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไอ้น้อยก็ไปจัดมองมาใหม่เลยจ้า มองตาใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะ มองสามหาจ้า หัวหนึ่งก็กางไว้แล้วจ้า สองหา อันนี้ก็เป็นมองสามหาเด้อจ้า มารอลุ้นรอชมนำกันจ้า ว่าเฮาสิหมานบ่จ้า โอ้ย แหกหมานมองใหม่นะ ติดแล้ว มึงใส่ปลา ติดอยู่หั่นแหละค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ยามอยู่ เออ เอาไว้นี่ก่อน ใส่เบิ่งตัวใส่ใหญ่ปานใด โอ้ กางปุ๊บติดปั๊บเลย กินได้บ่ ใส่เบิ่ง ใส่ปลา ติดมองใหม่เฮาจ้ะนี่ ถุงกับถุงใหม่เด้นี่ ออกถุงใหม่พร้อม ยามมองก่อนจ้าบัดนี้ โอ้ ติดคือเก่า ส่วนมองอันสามหาเฮาใส่อยู่พุ่นเนาะ ไปหามองสี่เส้นบ่มี มีแต่มองสามหาก็เลยเอามองสามหามาก่อน ตัวนี้ก็ใส่สองหาไว้ เดี๋ยวคันมีสี่เส้นเฮาก็สิได้จัดมาใหม่อีก
ไม่หยังอยู่ในบ่อ
เออ ส่วนตัวนั้นเฮาใส่อยู่ไฮ่พู้นข้างหลังไอ้น้อยจ้ะ ยังบ่ทันได้ยามอยู่ แต่ว่าใส่ลงปุ๊บติดปุ๊บเลยล่ะตัวหนึ่ง
แกงแก้ไว้
โอ้ ได้หลายคือเก่า
สิแค่น้ำหลายละ
น้ำมันเริ่มบกแห้งแล้ว โอ้ ฝุ่น ติดหลายคือเก่า บ่กู้ไปปลดบ้านเฮาโลด ฮะ บ่กู้ติ
กู้ไปที่ไหนล่ะ ก็ปลดไปที่ตัว
โอ้ จักแล้ว ข่อยย้านจะฮ้อน <laughs> ข่อยย้านจะเมื่อยเด้ ข่อยก็
แต่ว่าสุดแล้วก็เอามองขึ้นมาอยู่
เออ
กู้มองมาเลย บ่ต้องว่าเอารอบหลัง แต่ว่ายามหัวใหญ่อัน
ติดคือเก่าจ้ะ มารอบใดก็ติดรอบนั่น หลายคือเก่า อันนี้มันเป็นมองอันสองหาเนาะ มันเลยติดหลาย เดี๋ยวเฮาจังไปรอลุ้นมองสามหาของเฮาอยู่หั่น มองสามเส้นเคิง ว่าสิหา 4 เซนล่ะจ้า 4 เซนบ่มีเลย เลยได้สั่งอันแม่ค้าเขาเจ้าเอามาให้อยู่ ได้ 35 มาใส่ก่อน โอ้ พี่ ฝุ่นเป็นก้อน โอ้ย ปลากระแยงเต้ยหน่อย ปลาโหลด อู้ ปลาด พี่น้องเป็นสายเลยจ้า ปลาด ถือคือเก่า อันนี้ได้ปลาโหลดพร้อม โอ้ ออกอันนั้น อันแนวใส่ใหม่นำเด้อจ้านี่ ไอ้น้อยปลากระแยงเด้อ
ไหน
ปลากระแยง
ไหน
น่าน่ะ รอมือเจ้าน่ะ
โอ้โห
ไอ้น้อยแล้วอายุแล้วหลายแล้ว แล้วสายตาแล้วบ่ดี ต้องคอยบอกตัว ไปจับผิดจับถืกบ่ได้เด้ ค่อยๆ เด้อ เอา คือมีปลากระแยงเนาะ
ดู
ติดคักติดแน่ หาไปได้ก็หลายเติบเลยเด้เนาะ เต็มกระปุกสองกระปุกแล้ว เอาอันน่ะ เอียบเกียใส่ตู้เย็นไว้ พู้น รอบนี้ว่าแม่นสิเอาได้ขายอยู่บ่ เข่งคออีกคือเก่าได้หน่อย <sighs> บ่ได้เอาผ้ามาพัน ถุงไม้กะหมานอยู่เด้อ
เสียงอิหยังปัว
เสียงน้ำ เสียงน้ำมันไหลลงท่อ น้ำไหลลงท่อฟัวๆ โอ้ ใช้เวลาในการปลดคักเติบอยู่เด้นี่ บรรยากาศอยู่ไฮ่นาเด้อจ้า อันนี้เพิ่นใส่มองอยู่ไฮ่นาเด้อจ้านี่ น้ำมันก็สิส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าไฮ่นานี่มันก็สิติดห้วย ฝนตกมานิดๆ น้อยๆ ก็น้ำท่วม พู้นข้างหน้าเต็มเลย หลุดบ่
ยามเช้ามันบ่สดจังซี่
ฮะ
ปลายามเช้ามันเป็นปลาเน่า
คันเฮามายามยามเช้า
ตายเน่าหมด
บ่กล้าไว้แล้ว เพราะว่าย่านนี่เนาะ
อีปูก็หลาย
ทั้งอีปู อีปูหลาย แล้วน้ำมันก็ตื้นๆ นี่มันก็ติดถนนนำ ก็บ่กล้าใส่ไว้
อีปูแล้วมันสิยองก่อน
อีปูน่ะหลายแฮง ปูนานี่ แต่ติดมานี่สี่โตแล้ว น้ำคราวเดียวบก เขาเจ้ามาสูบเอาน้ำไปเฮ็ดทาง คราวเดียวบกเลย มื้ออื่นนี่ลงคักกว่านี้อีก อ่ะ เสียกันตึงคออีกแล้ว อุ้ย ปลาหลด ได้ปลาหลดแล้ว ปลาหลดแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เด้อ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ อย่าให้หลุดเด้อน้อย โอ้ เต็มกำมือเลย อุ้ย หลุด หลุดอีหลี หลุดอีหลี หลุด หลุด กำแน่นๆ
ปลาใหญ่จน
โอ้ ใหญ่จนสิหลุดมือ โอ้ ผุ่นใส่ปลาหลดบักใหญ่เลย
โอ้โห
เออ
น้ำ
แผงน้ำ แผงมันควร
รัดไว้ไม่ยัน โอ้โห
สิสุดมองแล้ว สุดมองเฮาแล้วนี่ ปลาสูด
ปลาน้ำปลารถไว้เลย
ตัวใหญ่คักเนาะ
เอ้ย ใส่ใหญ่คักว่าปลารถ
โอ้ คันได้แบบนี้เนาะ จักกิโลหนึ่งนี่ คักแล้ว
สิแหหลายหม่องอยู่
เออ
บ่อยู่แห
ให้นั่นก็ว่ามันถืกแต่ปลาหลดแล้ว มันหลุดแห รอดแหออก พาเบิ่งไอ้น้อยใส่ ใส่ทวนน้ำไหล ใส่ตามน้ำไหลจังซี่ล่ะจ้ะ เห็นไหม ใส่ตามน้ำไหลแบบนี้ โอ้ พุ่นยังติดอีกอยู่ ยืนอยู่นำน้ำไหลมันก็เป็นวนๆ วนๆ อยู่ หมาน หมานคือเก่าจ้ามื้อนี้ มารอบ อุ้ย หลุดมือจนได้ หลุดแล้ว เออ
อิหยัง ปลา
โอ้ ปลากระเติบพุ่น โอ้ ได้ปลากาไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ เรียงเป็นแถวเลย โอ้ มองใหม่กับหมานอยู่จ้านี่ แต่ได้ไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ ฮะ ใส่มอง นี่แล้ว ใส่นี่แล้ว เจ้าสิใส่บ่ เจ้ามาใส่มองคือกันจ้ะ
นี่ใส่สิกู้อยู่ เจ้าสิใส่ติ
เออ ใส่โลดพ่อ ใส่โลด
มันอีปูหลายบ่
อีปูหลาย ตุข่อยเก็บเลย ปูกัด
ได้สามสี่ตัวแล้วนี่ นี่ปูกลางกลางมาไว้มันได้ไหนนี่เนาะ
บ่ บ่
ไปให้นั่นไปพูด บ่มีคนใส่หรอก
บ่มีคนใส่จักหม่องดอก ปู
มีตัว
ได้ห้าโตแล้ว
อันนี้
อันนี้ 35 ซื้อมามื้อนี้สดๆ ร้อนๆ
ถือข้ามีหลานี่ ปลากาน้อย
ได้ปลากาคือกัน บ่ บ่ บ่ทันมีคนใส่
บ่มี
บ่เห็น เห็นแต่พญายาไปว่าหั่น
เออ คัน
หม่องอัน เออ หม่องเดินๆ นั่น คืออยู่พอ หม่องเดินๆ นั่น
แต่ว่านี่ปูเด้อ บอกว่า
เออ
ขับมุมขึ้นประกาศให้ดอกปูมีตัวห้ามปั่นนี่เนาะ
โอ้ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆ ก็เลยบ่กล้านะ
อันนี้มันทันได้ฮอดอันป้ายทันได้ปลดอยู่
แต่ปลากากับตัวใหญ่ขึ้นอยู่ได้น้อยๆ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าอันนั้นที่เฮาใส่อยู่หั่น อยู่สองหาอยู่ เอาไว้แต่พุ้นละ บัดยามปลาตัวใหญ่ๆ ขึ้นพุ้นละ มันสิได้ติด
ใส่ในห้วยใหญ่
ใส่ในห้วยใหญ่
ใส่ในห้วยใหญ่ ไปหาเสียชูชีพมาใส่ ลงไปแล้วก็เอาปลาดุกน้ำไหล
โอ้ พุ้น
ตัวใหญ่
โอ้ โอ้ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ เลยบัดนี้ ปลากาก็ใส่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ตัวน้อยก็ติดได้ มีสิทธิ์ได้ ติดได้คือกัน อาจจะสิบ่มีตัวต่ำ
ปลาเข็งก็ตัวใหญ่กว่าเก่าหน่อยๆ แต่ว่าปลดยากยาก
มองอ่อน
โอ้ ติดปลากาน้อยคือเก่า
35 โอ้ย บ่ปานใดดอก มันอันนี้
ติดห่างๆ เนาะไฮ่นี่ โอ้ พุ้น เป็นแถว ใส่ส่ำกันหมดเลยตัวนี้ เอฟซีเพิ่นก็แนะนำเนาะ เพิ่นว่าให้เอามอง 4 มอง 5 มองนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็เอาซื้อมาอยู่ค่ะ ไปซื้อ 4 เซน บัดนี้ 4 เซนหมดค่ะ ตลาดค่ะ ช่วงนี้เขาเจ้าไปเอามาใส่หลาย ก็เลยได้ 35 เลยได้มอง 3 เซนครึ่งมาก่อน เดี๋ยวช่วงอีกอันหนึ่งเฮาก็จั่งสิไปเอามาใหม่ 5 เซนนั่นเฮาเอามาใส่มื้อเช้ามันบ่ได้เนาะ มันมีแต่ปลาตัวใหญ่ โอ้ มันมีแต่ปลาตัวน้อย ตัวใหญ่มันนั่นบ่ได้เลย โอ้ นี่ได้ปลากากับปลากาใส่ใหญ่เด้ เห็นบ่ เพิ่นแนะนำมันก็ได้จั่งซั้นแหล้ว แต่เพิ่นบอกว่า 3 เซน 35 4 เซน 5 เซนเนาะ คนก็เต็มห้วยเลยเด้จ้า หลายคักหลายแน่ ปลดยากไว้หน่อย
มันอ่อน
มองน่ะอ่อน มองใหม่มันอ่อนหรือว่าจั่งใด
มันอ่อน มันมองอ่อน ถืกปลาดุกนี่เบิ่งบ่ได้เลย
ขาดหมด
ถืกดีปลาดุกนี่ มองดีดีละสุดยอดเลยเนี่ย น้ำนี่ แล่นผ่านสิก็ติดนี่ เจ้าขาดไว้
มองใหม่นี่หมานแม่นบ่
มองนี่จะใส่ปลาดุกยามนี่ มือเก็บเลยว่ะ พุ่นน่ะ แม่ถืกปลาก็ขาดเนี่ย มองอย่างเป็น
สุดมองแล้ว มาเบิ่งผลงานมื้อนี้จ้า ผลงานของไอ้น้อยล้วนๆ เลยจ้า เบิ่งเด้อจ้า ติดปลาค่ะ อันนี้ปลาตะเพียน อันนี้ปลาหลดจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ ปุ้ย แม่นี่ใหญ่คักจ้า ตัวนี้ใหญ่คักใหญ่แน่ เป็นตามันคัก ปลาหลดได้สองตัวจ้า ได้แต่ไซส์ใหญ่ๆ อันนี้ก็ปลากาที่ติดมองสามหาของเฮานะจ้า มองใหม่ มองใหม่กะหมาน มองเก่ากะหมานจ้า มื้อนี้เพิ่นก็ได้บักหลายเลยจ้า ประมาณเกือบ 3 กิโลเลยเนาะจ้า รอบนี้ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณสำหรับมาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจเพิ่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันเด้อจ้า